Former one flyweight Muay Thai world champ.
ศึกป้องกัน
I've been fighting the best fighters in the world.
บัลลังก์ครั้งที่ แปด ราชันฆ่าไม่ตาย เตรียมรับน้องโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ให้ได้ถึง สิบเอ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ ราชันฆ่าไม่ตาย น้องโอ ฮาม่ามวยไทย แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นแบนตัมเวท คืนถิ่นเก่า สนามมวยเวทีลุมพินี ที่เคยสร้างชื่อเสียงอีกครั้ง เตรียมขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งที่ แปด กับผู้ท้าชิงจากแดนผู้ดี โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ในฐานะคู่เอกของศึกวันไฟท์ไนท์เก้า ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ สำหรับยอดมวยเมืองสกล วัย สามสิบหก ปี ราชันผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ให้คู่ต่อสู้คนใดในวันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครองความยิ่งใหญ่แบบผูกขาดในพิกัดแบนตัมเวท และเพิ่งสานต่อสถิติชนะแบบไม่ครบยกเป็นไฟท์ที่ ห้า ติดต่อกัน หลังจากที่น้องโอโชว์ฟอร์มโหด ไล่ถลุงอาลาวดีลามาซานอฟ ล่วงคำนับพื้นไปในยกที่ สาม หลังบัลลังก์สมัยที่ แปด ได้สำเร็จ ขวาดผู้ท้าชิงทั้ง ห้า อันดับแบบเกลี้ยงแผง ทางวันก็ไม่ปล่อยให้แฟนมวยรอนาน ประกาศผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไปทันที และก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ผู้เคยแย่งเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นฟลายเวท จากเจ้าตำนานอย่าง สาม เอ ไก่ย่าง ห้า ดาวมาได้
Combination straight right hand landed by Haggerty as he right straight left hand again by Sammy Gaiyanghadao. Gaiyanghadao is wearing a little bit of damage now. Jonathan Haggerty starting to turn it up.
ทั้งยังเป็นคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมาของรถถังจิตเมืองนนท์ นักชกแดนผู้ดีวัย ยี่สิบหก ปี ตัดสินใจประกาศขยับน้ำหนักตัวเองขึ้นมาล่าเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวท หลังโครงสร้างร่างกายใหญ่ไม่หยุดโดยประเดิมไฟแรกด้วยการเบียดชนะวลาดิเมียร์คุสมิน ดาวรุ่งตัวอันตรายจากรัสเซีย ด้วยคะแนน สองต่อหนึ่ง เสียง ส่งให้พุ่งพรวดขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่ ห้า ของแรงกิ้งรุ่นนี้ และคว้าตั๋วด่วนขึ้นท้าชิงบัลลังก์ทันที แม้จะชกในพิกัดใหม่เพียงไฟเดียวเท่านั้น โดยครั้งนี้น้องโอในฐานะแชมป์เวทีมวยลุมพินี สาม รุ่น จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโจนาธานที่สนามมวยเวทีลุมพินี โดยเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สอง ในสนามมวยระดับตำนานของวงการมวยไทยแห่งนี้ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง ในแมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ สามารถพิมพ์บอกเราได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ